พบกับช่องแมงทับภู ชาแนล นะฮะตอนนี้ก็ นั่นแหละนะครับผม อย่าหลายคนก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวที่จะไปนะฮะ อันนี้ทำทำอะไรกัน เขากวาดอะไร ย่าอาชี แอดมินเนาะพี่ไทยบ้านนอก เจอพี่ไทยบ้านนอกพอดี
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
กำลังจะไป อันนั้นไอ้
นะครับผม
จำปาดง
จำปาดงนะฮะ
ครับ
เดินทางแล้วเนี่ย
ครับเดินทาง
นะเดินทางแล้วนะ อืม
มันไม่มีอะไรบ่ในนั้นน่ะ มันไม่มีหนอนโจเดโจได้บ่
อืม
อ๋อ ไม่มี ไม่มีค่ะ
อ๋อ
มันเย็นหมดแล้ว น่าจะไปหมดแล้ว
อ๋อรู้สึกว่าใบมันไม่มีอ่ะนะย่าก็เลยแบบ
อืม
มันไม่มีบ่โจได้
ไม่มีจ้ะ สงสงสัยจะไปหมดแล้ว
ไปกับนางรำ
อ่า
สงสัยจะไปจำปาดงหมดแล้ว
จำปาดงโอ้ยเพื่อนเขาบอกว่าแปดนาทีแล้วบอกเพื่อน
ไปแล้วเพื่อน
ใต้ต้นตะขบนะคะ
อืมกวาดนะฮะสิ
แปน แปน เป็นเอิดเติด
อืม
แปนเอิดเติดนะบอกเลย กวาดจนกว่ามันจะแปนเอิดเติด
ต้องให้สะอาดนะ
กวาดแล้วก็งาม กวาดแล้วก็สวยนะ สวยจริงนะ ใช่สะอาดหูสะอาดตา เดี๋ยวขยะแล้วก็จะเอาถุงดำมาเก็บเอาออก
อืม
ความขยันที่เจ้าได้มาจาก
มาแล้วนะนะ เอฟ ซี
พรุ่งนี้มีข่าวดีจะบอก เตรียมชุดไปดำนาด้วย
ขอบคุณพี่น้องเรา
ได้แล้ว
ที่แวะมาเยี่ยมมายามมาให้กำลังอกกำลังใจ
อ๋อได้ข่าวแมงกะพรุนจะไปพรุ่งนี้ใช่ไหม
ครับ
นะครับพี่แดง
<chuckles>
พี่แดงเขาบอกครับฮะ
ครับ
เออ มันนานไม่ได้เนาะ
เอาเหรอ
ใจจะขาด
เฮ้ยทำไมมันเร็วมันง่ายอย่างนี้ล่ะ
เออไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ ไปไหมพรุ่งนี้
เอ่อคุณไปยังไงล่ะถามก่อน
มอไซค์
ฮะ
มอไซค์
อ๋อ
มอไซค์
โอ้
ซ้อนไปแล้วกันนะไปไหม
ซ้อนกับคุณเลยเหรอ
อืม
เฮ้ยมันจะดีเหรอ
ดี
เฮ้ยถ้างั้นกอดกอดกันได้ไหม
บอกกันได้โอ้
ไอ้ก็ได้
เออ
โหนะ
อันน่า
นะ
ช่วงนี้ช่วงนี้ต้องรักใคร่กลมเกลียวกันแล้วนะครับแต่ก่อนนี่มีอคติแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีเนาะ <laughs> เหรอ
เออ ฮะ ทำไมล่ะ ไม่มีอคติ
เออ
<chuckles>
เดี๋ยวถามหน่อย
นะ
ปัจจุบันโสดไหมครับ
อ่ะ
โสดครับ
นะ
อ่าโสดโสดโสด
โอ้ยตายแล้ว
อ่าพี่แดงแมงทับพลูโสด
ฮะ
อ้าวนี่ต้อง
ครับ
ใช่เหรอ
ถามต้องถามพี่แดงด้วย
นะ
ไม่ต้องมาถามหรอก
เอาแล้ว
<chuckles>
เนี่ย
พี่แดงปัจจุบันโสดไหม
เนี่ยคุณดูดิ คุณตั้งใจมาแล้วนะเนี่ย
เออ
เออ
ฮะ
คุณตั้งใจมานะเนี่ย
อ๋อ
ฮะ
เออเออคุณต้องไปดูหน่อย
ตั้งใจเลยนะ
เอ
เนาะไปให้กำลังใจเขา
อ
อืม
พี่แดงโสดไหม
หน่อยนะ อ่ะ
เออ
ผมมันแน่นอนอยู่แล้ว
โสดไหม
อ่
เนี่ย ผมตัวตัวคน
แน่นอนคืออะไร
า
เดียวมาเนี่ยนะ
เด่นชัด
คืออะไร
เออ
ไม่เห็นหน้าเห็นหลังคารถก็ยังดี
ไงพี่แดงโสดไหม
นะอ่า คุณมาหาคนจะพามาดู
พี่แดงโสดไหม แมงกะบี้โสดไหม
พามา
ผมโสดได้ไงล่ะผมมีเอ็มอยู่ผมจะโสดยังไงครับ
อ๋อมีเอ็มอยู่เนาะนะเออ
อืม นี่ไง โอ้สวัสดีสองสาวนะครับ
เออ นี่นะ เอฟ ซี บรรยากาศนะฮะ
ต้น
ทำอะไรกันมาเนี่ย
ชาเขียว ไปไปทำอะไรคะน้องวิว ไปโอ้ไปกวาด ไปทำความ
อ๋อทำความ
เบิ่นเบิ่นนะ
สะอาดทำความสะอาดค่ะ
สะอาดเนาะ
อืม
แล้วน้องวิวไปจำปาดงไหมอ่ะ
อืม
พรุ่งนี้เหรอคะ
ครับผมไปไหม
ไปค่ะไปไปกับไอ้มินนี่แหละ
อืม
อ่าน้องแนน
ค่ะ
ไปด้วยใช่ไหม
ต้องไปอยู่แล้วค่ะ ต้องไป
โอ้สุดยอดครับน้องแนนก็ไปฮะ
ไปดำนา ไปดำนา
โอ้อะไรนะ
ไปดำนา
หมดกัน
ใช่
พาน้องแนนไปดำแล้ว
ไปดำนาค่ะไปดำนา
คนยิ่งดำๆอยู่
เออ ไม่น้องแนนขาวสุดแล้วนะเนี่ย
เออ
เอออึ้มอึ้มอึ้ม
เอาอะไร อย่าดำอ่ะ
เออผมก็ดำผมยิ่งกว่าดำอีก
อืม แล้ว
เออ
เออ
แบงกะบี้ไปดำนาไหมเนี่ย
แค่นี้ผมก็ดำแล้ว
ดำแล้ว
อื
ดำ
ดำแล้ว
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไป
ม
ก็
มาก็ดำแล้ว
ให้กำลังใจ
อ่า
อืม
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้จะไปดำนาช่วยกัน
อืมอืม
เอาแล้วครับน้อง
เจอกัน
ครับ
วิวบอกว่าจะดำนานะ
เจอกันพรุ่งนี้
ดำนาช่วย
ครับทุกคน
นะคะที่จำปาดง
กันนะครับผม
อ่า
ค่ะทุกคน อ่ะ
อืม
นาลุงไม่เสร็จไม่กลับนะ
ก็คลิปนี้นะครับ
ฮะ
อืม แล้วพี่แดงไปดำนาไหมเนี่ย
ขอ
ฮะ
ยอดสุดยอด
จบไว้แต่เพียงแค่นี้เนาะ
พี่แดงไปดำนาไหม
ไม่ได้ไปครับ
อะไรนะสองคนนี้เล่นอะไรกันเนี่ย
<laughs>
อะ
นะ
ไม่ได้พูดจะดำนาจริงเหรอ
ผมไปไหนไม่ได้นะครับ
อ่า
ตอนนี้ไปไหนไม่ได้ยิ่งยิ่งไม่มีใครอยู่ยิ่งไปไม่
อ่าพี่แดงครับ
อืม
ผมผมว่านะพาพาแมงนาพูเนี่ย
ได้เลย นะ เนาะ
ไปหาผู้สาวจำปาดงดีไหม
ไม่ต้องกลัวแล้วเขาอยู่นานไม่ได้อยู่แล้วเขาต้องย้ายไปอยู่ที่นู่นอยู่แล้ว
เอาทำไมล่ะ อ่ะ อยากอยากไปหาผู้สาว
เอาไร
ไม่รู้
จำปาดงไหม
ไม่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 
ไม่ใช่ไหม
เอ้ยถ้าถ้ามีคนสวยๆน่ารักทำยังไง
เหรอ
<laughs>
อ๋อ ถ้ามีคนสวยๆน่ารักขอเบอร์สิครับ
เออว่าโอ้นี่นะครับนะเออโอ้โหนะ
นี่ พี่แดงเป็นยังไงล่ะครับ
<laughs>
<laughs> แหมพ่อหนุ่มเนาะก็
นะ
อืม
ยังไม่ทิ้งลายนะเนี่ย
ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้นะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กด
เอา
อืม
ติดตามช่องแนน Channel ด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะ
อ้าวรีบรีบรีบลงแล้วนะ
เอา
ครับ
พี่แดงรีบจบฮะ
แปดนาทีแล้ว
จบ
เดี๋ยวเขา
นะ
ไปหนึ่ง
ต่อ เดี๋ยวเขาต่อได้
พี่แดง
อืม
นะ
จบไปหนึ่งครับแต่พวกเรายังอยู่นะครับ
ตอบเจ้านะยังนะ
โอ
อ่า
เหลือสาม้นาที
อะไรผมไม่เอาแปดนาทีผมเรื่อยๆของผม
เรื่อยๆเหรออืม
นะครับ เอาเตี้ยแล้วเตี้ยแล้ว
เตี้ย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 
น้องเตี้ยเราวิ่งมา เอา อืม โอ้
เตี้ยอ้าวพี่แดงเรียกแล้ว
น้องเตี้ยเร็วอยู่กลางถนนซะด้วยนะครับ
อืม
เราต้องให้น้องเตี้ยอยู่ห่างไกลถนนหน่อย นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปน้องปิงปองสวัสดีครับ
อืม เขารู้จักไปหมดเลยนะ
ได้
ไปไหน
ไปถ่ายนี่
นี่เดี๋ยวนะต้องต้องขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยเหรอ
ไปถ่ายตัวนี้ใช่
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรขี่ได้ขี่ได้ขี่ได้
เอ้ยไปถ่ายตัวนี้
อืม
นะครับ อืม
น่ะน่ะ
มาแล้วครับน้องเขาจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปฝั่งโต๊ะนู้นครับ
ฝั่งโต๊ะโน้นนะ
อ่า
อ๋อ
เอามีมอเตอร์ไซค์ต้องบิดอีกเนาะ
อ้าวระวังลบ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 พี่แดง
อ่านะครับไปแล้วนะครับ
<laughs> ไปแล้ว
เอาตาชาญหรือเปล่าเนี่ยตาชาญมาไปแล้ว
อืม อืม
ตาชาญไปนู่นแล้ว
ตาตาไปนู่นนะ
เห็นไหม โอ้โห
อืม
อ้าวนะครับตอนนี้รถนะครับขึ้นรถแล้วนะครับ มีรถไหมไม่มีครับ ออกมานอกนะครับ
อ้าวลุงจิมมี่
ทั้งหมดกี่กี่คนครับกี่ช่องที่จะ
จิมมี่ไปแล้วนะครับ ต้องโดบกาแฟใช่ไหมลุง ต้องโดบกาแฟ
ไม่มีกาแฟ
<laughs>
ครับผมปีโป้เรานะครับปีโป้อยู่ปีโป้
อืม อืมฮะ
โป้มานี่เร็ว
แดงก็ก้มหน้าก้มตา คิดถึงใครอยู่
ปลอบใจตัวเองหรือเปล่าแม่งนะ
<laughs>
ไปแล้วนะไปแล้วนะเนี่ย
คิดถึงตัวเองใครไม่ไม่เจอหลายวันโอ้ย
ต่อไปนายไม่ได้เจออีกแล้วนะแต่ว่านายคงจะไม่นานใช่ไหมล่ะต้องได้ตามไปแน่นอน
<laughs> อ่า ไม่ผมนะปกติ
เฮ้ยไม่มีปกติ
ผมไม่มีใครอยู่แล้วเออของพี่แดงนะชัดเจน
ไม่มี อย่ามาพูด โอ้โหไม่ยอมรับตัวเอง
<laughs> จริงๆนะครับ
นะ เดี๋ยวก็จะให้เดี๋ยวลงเป็นปกไปเลยแล้วกัน
<laughs> นี่นะ เอฟ ซี ลุงจิมมี่ก็เดินทางอีกแล้วนะฮะ อ่า เจียก็จะวิ่งมาแล้ว อ่า เตี้ยระวังรถนะเตี้ยอ่า
เดี๋ยวมาเนี่ย
ไม่เผื่อเผื่อรถมันมาเร็ว
เนี่ย
ไม่ไม่อยู่นะ
มา
ฝั่งนู้นน่ะ
เร็ว ยังอีก
เตี้ยออกมาสิ
เฮ้ย
อยู่กลางถนนนะเตี้ย
โอ้ไม่กลัว
ยิ่งขาสั้นๆอยู่
เออ
<laughs> อืมโอเคฮะประมาณนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยครับผมแม่ครับผู้ชาแนลครับผม